นั่นนี่
ตัวอะไรวะ
<laughs> มีใครผ่านไปยัง เมื่อกี้แอบหลับตาอยู่ มีใครผ่านยัง อย่า ไม่ไม่เมื่อกี้มีคนวิ่งไปยังอ่ะ เมื่อกี้แอบหลับตา อะไร ไปทำไม หนูอยากกลับบ้าน เจนหล่อนจะออกจากบ้านมาทำไม มารยาทดี หนูไม่อยากเล่นแล้ว อะไรอ่ะ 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 อยากจะทัชอย่างนั้นเหรอ
ขอผมจับขอผมทัช
โอเค อันนี้ไฮต้องเดินไปตอนไหน ตอนน้องผ่านตัวด้านนี้ใช่ปะไปยัง ไปแล้ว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  แสงไล่ตูด เมื่อกี้ตัวเด้งเลยอะ ไป go go ให้ให้เร็วกว่านี้ โอ้ยเกมผีชิวเชียวเอ้ย อุ้ย ขอโทษค่ะ ขอโทษ ขอโทษที่ไหน สะอาดดีนี่ แล้วฉันจะเข้ามาทำไมเนี่ย เข้ามาให้โดนหลอนเล่นเหรอ เปรตเป็นวิญญาณ เปรตเป็นวิญญาณประเภทหนึ่งที่เราต่อๆกันมาในกลุ่มชาว พุทธและฮินดูหรือในนิกายอื่นที่เกี่ยวข้องโดยเปรตนั้นเป็นวิญญาณที่หิวโหยและอดอยาก โดย คนโบราณเชื่อว่าการที่วิญญาณมนุษย์ได้เกิดมาเป็นเปรตนั้นให้เกมผีชิวเชียว